สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บึงสีไฟจังหวัดพิจิตร วันนี้ก็จะมีศึกสเก็ตเรือบก ใครจะได้ถ้วยรางวัลไปครองมารอชมกันนะครับบรรยากาศก็คึกคักมากครับ วันนี้มีหลายรุ่นนะครับ แข่งขันกัน 40 กว่าเที่ยวนะครับ ไปดูบรรยากาศที่ขอบสนามกันเลยครับ
เปิดคู่แรกก็ไม่ออกดูซิว่าการชิงนะครับใครจะดีครับ ไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนครับอายุไม่เกิน 12 ปีจังหวัดน่านถือว่าเป็นจ๋าเลยครับ
นั่นก็คือเด็กชายวีรพงศ์ครับ ยูโรแดงเจอกับเด็กชายธนภูมิครับ ยูโร น้ำเงินครับจากจังหวัดน่าน
แล้วรัชชานนท์ครับพิจิตรหนึ่งครับผู้ใหญ่เจี๊ยบส่งเข้าประกวด จะต่อกรกับ ปัญญาพลจังหวัดน่านโอ้โห วันนี้เอาแล้วครับพี่น้องครับในจอนะครับถ่ายทอดสดแล้วตอนนี้ออกมาแล้ว
เอาละครับแม่ speed เต็งหนึ่งนั่นก็คือธนภูมิครับขาดกระจุยกระจายไป
โอ้
แบบนี้นี่ เรียกว่าม้วนเดียวเลยครับ
วันเดียวจบเลย
โอ้โห ไอเด็กคนนี้มีของว่ะ
ออก เอาละครับคุณที่ว่าไอ้คู่นี้นั้นมันจะมีเด็ดขาดอยู่ที่ไม่นี่แหละครับที่เราจังหวัดน่านนั้นเล่นมาก่อนนะเที่ยวนี้ไม่มีปัญหาครับขาดจะมีกระจายไปเบื้องเลยนะ แบบนี้นี่แดงครับหรือว่ารูแดงแข็งหนีนะครับน้ำเงินได้ตามฐานไม่ทันจะตุยลุยไปไหนตุยลุยไปไหนจะตามฐานไม่ทันอาศัยน้ำหนักครับแต่ไล่ไม่ทันครับแต่หนีเข้าเส้นชัยไป
ออกมา
ช่วยหนูสู้เขาครับหนูสู้เขามาแข่งขันในครั้งนี้ครับเจอกับใครไม่เจอใครตัวนี้นะครับตัวจริงมาจากจังหวัดน่านเลยนะครับว่าน้ำเงินไม่มีปัญหาแล้วครับว่า
เอาออกมาแล้ว
บัวฝังบัวโคโตพูดมันไม่มีหรอใครเลยครับถ้าแบบนี้น่านเจอกันน่านครับไม่มีปัญหาแล้วก็ขาดกันครับ
อย่าไม่แบตออกมา
ออกแบบนี้เอาละครับไอ้คู่นี้น่าจะคู่ที่สูสีน่าจะคู่ที่สูสีที่มาตีกันมาแดงหนีว่าตอนนี้ก่อนน้ำเงินหนีก่อนแต่ไล่ตีทันไม่ทันทันไม่ทัน
สูสีกันหน่อยนะคู่นี้
โอ้ speed ของไอ้ร่องน้ำน้ำเงินนั่นก็คือทีมงานของณัฐวุฒิน่าจะขี่กว่าครับน่าจะขี่กว่าแต่ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจคู่นี้น่าจะมีคู่ที่สูสีเป็นกีฬาใหม่ของพิจิตรแล้วก็กำแพงเพชรก็เป็นคู่นี้ใหม่ด้วยกันทั้งคู่ครับไม่น่าจะมีน่านมาแทรกครับไอ้คู่นี้พิจิตรกับกำแพงเพชร มาดูพิจิตรกับนครสวรรค์กันบ้างครับไอ้คู่นี้เพิ่งจะเริ่มเล่นกันมาเอาแล้วครับตอนนี้น้ำเงินในนามพิจิตรหนีแล้วว่านครสวรรค์นครสวรรค์ก้มหน้าก้มตาก้มหน้าก้มตาดันมาดันมาทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันพิจิตรหนีเข้า
เส้นชัยเลยนะ